สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muwan Love Series กันอีกแล้วนะคะ ข่าวประเด็นร้อนวันนี้หลิวอวี่หนิงยอมรับเคยแต่งงานแต่หย่าแล้ว พร้อมปฏิเสธไม่เคยมีลูกนะคะ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2023 กลายเป็นประเด็นร้อนหลังจากที่ซุปเปอร์ปาปารัสซี่คนเก่าเจ้าเดิมอย่างที่เคยออกมาเผยแพร่ข่าวของเฉินเฟยอวี่ก่อนหน้านี้ มาวันนี้ก็ประโคมปล่อยข่าวในช่วงเช้าอีกระลอกว่าหลิวอวี่หนิงได้จดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงแซ่หานที่มณฑลจีหลินในเดือนเมษายน 2555 หรือปี 2012 แต่ทั้งสองหย่าร้างกันหลังจากแต่งงานได้เพียง 1 ปี 8 เดือนเท่านั้น โพสต์ดังกล่าวยังเผยแพร่ภาพถ่ายของอดีตภรรยาของหลิวอวี่หนิงและเด็กหญิงตัวเล็กๆ โดยสงสัยว่าหลิวอวี่หนิงปกปิดการแต่งงานและการมีบุตร สุดท้ายได้มีการแท็กไปถึงหลิวอวี่หนิงอีกด้วย เพื่อขอให้เขาตอบสนองต่อเหตุการณ์นี้ และยังบอกว่าหญิงสาวคนนั้นสวยมากทีเดียวอีกด้วย จากนั้นหนิงเกอไม่ปล่อยให้เรื่องราวบานปลาย เมื่อได้ทราบข่าวก็รีบออกมาสตรีม ขอโทษอดีตภรรยา และชี้แจงผ่านไลฟ์ทันทีว่าหลิวอวี่หนิงยอมรับว่าเขาเคยแต่งงานแล้ว หย่าแล้วแต่ไม่มีลูก และไม่เคยติดต่อกันอีกเลย ขอร้องให้ทุกคนอย่าล่วงเกินผู้หญิงคนนั้น เขายังอธิบายด้วยว่าเด็กที่ปาปารัสซี่ถ่ายรูปไม่ใช่ลูกของเขา แต่เป็นของอดีตภรรยาและสามีคนปัจจุบัน ขอโทษที่วันนี้ เพราะตัวเขาเองทำให้ภาพของอดีตภรรยาและลูกของอดีตภรรยาถูกเผยแพร่ ขอโทษ และขอให้คนที่ไม่ชอบเขามาต่อว่าเขาเพียงคนเดียว อย่าไปลงที่คนอื่นหรือเด็ก หลังจากนั้นเขาก็ยังพูดตรงๆว่าไม่ว่ากระบวนการทางกฎหมายจะซับซ้อนแค่ไหน เขาก็จะดำเนินการฟ้องร้องอย่างแน่นอน จากการตอบสนองอย่างรวดเร็วของหนิงเกอในครั้งนี้ทำให้ชาวเน็ตต่างชื่นชอบเขามากขึ้น บางก็พูดว่าเป็นการตอบสนองที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ ไม่มี PR ไม่มีแฟนๆ ไลฟ์ชี้แจงทันที และอยากให้สิ่งนี้เป็นมาตรฐานศิลปินที่จะชี้แจงในอนาคต บ้างก็คิดว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาก่อนที่จะเดบิวต์ คุณเคยแต่งงานไหม การแต่งงานแม้กระทั่งการมีลูกก็เป็นเรื่องส่วนตัว สุดท้ายนี้เช่นเดิมนะคะ คนเรามีผิดพลาดกันได้ ยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อไป หนิงเกอแมนมาก ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง ทุกข้อความชัดเจนเมื่อทราบข่าวก็ไลฟ์ทันที ไม่ให้เรื่องบานปลายและส่งผลต่อคนที่เกี่ยวข้อง แอดหมูก็ขอเป็นกำลังใจให้หนิงเกอด้วยนะคะ ให้ผ่านเรื่องนี้ไปและให้เป็นเรื่องส่วนตัวทุกอย่างชัดเจนแล้ว อยากฝากให้ติดตามที่ผลงานของหนิงเกอกันดีกว่านะคะ ตอนนี้รอชมอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง LegendOfAnle AJourneytoLove และปรปักษ์จำนนจ้า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดหมูทำคลิปดีๆกันออกมาอีกนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องหมูหวานเลิฟซีรีส์หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า